อย่างไร ความจริงคือความจริงนะครับนี่แหละครับเนี่ยเขาบอกว่าอย่าลืมคุณหมอด้วยอะไรต่างๆนะนอกจากตำรวจแล้วหมอจะต้องติดด้วยไหม นะเรื่องนี้มันเป็นกระบวนการใหญ่มีทั้งตำรวจมีทั้งหมอมีทั้งอะไรต่างๆทำคนเดียวมันไม่สำเร็จนะ ฆ่าคนไปแล้วปกปิดความผิดเนี่ยมันโอ้โหมันต้องทำเป็นกระบวนการคืนนี้ไม่มีอะไรสบายๆนะ นะผู้ต้องหาสารภาพแล้วไม่มีใครตบทรัพย์เพราะฉะนั้น ทนายความชื่อดังที่ไปโพสต์บอกว่าเดชาตบทรัพย์ก็เตรียมตัวนี้ 11 นาฬิกาครับสน.โคครามนะ ผมบอกแล้วว่าหลายๆเรื่องในโลกนี้มันเป็นการลวงโลกผมบอกแล้วว่า เราจะเชื่อใครเราต้องดูประวัติ ว่าทนายความคนนั้นมีประวัติอะไรคดีความอะไรมาก่อน นะครับมีคดีเรื่องปลอมเอกสารหรือไม่ นะเคยมีอะไรยังไงนะครับ นะความจริงคือความจริงครับคือไม่ใช่ว่าเราเป็นคนดังรู้จักสื่อมวลชนรู้จักผู้สื่อข่าวแล้วนะ เราจะสร้างข่าวสร้างกระแส นะหรือว่าเราโพสต์ Facebook แล้วเราก็ส่งหมายข่าวไปยังกลุ่มผู้สื่อข่าว นะแล้วก็ให้ผู้สื่อข่าวมาถามผม และชื่อเสียงผมก็ป่นปี้เนี่ย นะฟังดูมันเหมือนจะ ผมคงต้องแย่ตอนนี้ใครๆบอกโอ้โหผมแย่เลยเนี่ย นะโดนข่าวว่าตบทรัพย์เนี่ยแย่ นะครับจริงๆผมไม่ได้แย่นะผมรำคาญ ผมให้สัมภาษณ์วันนี้ไทยรัฐก็ให้สัมภาษณ์ นะครับนะอมรินทร์นะครับ PPTV ช่องวันช่องเนชั่น ผมก็บอกแล้วผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้สึกกลัวไม่รู้สึกเหนื่อยทนายความบางคนนะ เป็นทนายความที่เคยโดนพักใบอนุญาตมาก่อน นะทนายความคนหนึ่งก็เป็นทนายความที่เคยโดนพักใบอนุญาตมาก่อนไปโพสต์บอกโอ้โหทนายคลายทุกข์นี่เหนื่อย นะบางคนบอกโอ้ทนายคนอื่นก็เหนื่อยแล้วแต่ทนายคลายทุกข์เหนื่อยกว่า นะเป็นทนายความที่มีประวัติเคยโดนพักใบอนุญาต นะครับ นะก็มีทนายความหลายคนโอ้ เป็นกลุ่มเป็นแก๊งแล้วโอ้ ตบทรัพย์20 ล้านนะ โอ้โหนี่ดูขึ้นมาในพรรคพวกผมให้กำลังใจกันเยอะรอแถลงข่าวครับ รอฟัง คำพูดจากผู้ต้องหา นะครับนะว่าทำไมถึงทำแบบนี้ นะเท่าที่ผมทราบมาผู้ต้องหาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกเงิน2 ล้าน นะเขาทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาเพื่อ ที่จะให้บอก เกี่ยวกับที่ซ่อนยาเสพติดอะไรทำนองนั้นเดี๋ยวเราก็รู้ครับเดี๋ยวเรารู้ครับ เนี่ยมีคนบอกฝากถามด้วยนะ20 ล้านทนายเดชาไปตบทรัพย์ผู้กำกับจริงหรือไม่เพราะมีทนายความชื่อดัง นะเบื้องหลังมีนายตำรวจยศระดับนายพล นะ เป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ย นะครับนะทนายความคนนี้ได้ไปเอาข้อมูลมาจากไหน20 ล้าน นะครับนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวจะมีคนถามครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับดู นะครับว่ามีใครเอาคลิปไปอะไรต่อรองยังไงเรื่องราวเป็นมายังไง ฟังครับ ลุงพลจะได้เงินประกันคืนไหมโอ้ไม่ทราบเลย นะครับ เนี่ย นะครับ นะครับวันนี้ก็มีข่าวลุงพลก็มี สื่อมวลชนก็บอกลุงพลทำไมไม่เขาบอกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาช่วงบ่ายทำไมขับรถวนหลายรอบจังผู้สื่อข่าวก็ถามนะไม่รู้เรื่องจริงหรือเรื่องเท็จนะ ผู้สื่อข่าวโทรมาสักครู่เนี่ย ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จครับว่าลุงพลเนี่ยขับรถ วนหลายรอบ นะบางคนก็ถามว่าแกกลัวถูกออกหมายจับหรือไม่หรือแกกลัวไม่ได้รับการประกันตัวหรือไม่ เพราะว่า แกโดนข้อหา ฆ่าคนตายโดยเจตนาอัยการ นะสั่งแจ้งข้อหาเพิ่มผมบอกลุงพลหลายครั้งแล้วว่า อย่าไปเชื่อทนายความมากนะ คนที่ติดคุกคือใครครับ คือตัวลุงพลเองถ้าสมมุติว่าลุงพลทำผิดนะครับแต่ถ้าลุงพลทำผิดลุงพลก็รับสารภาพ แต่ถ้าเกิดว่าลุงพลไม่ได้ทำผิดลุงพลก็สู้คดีไป นะลุงพลก็สู้คดีไปนะครับ ทนายความลุงพลนะครับ นะเคยบอกว่าโอ๊ยคดีนี้ตำรวจ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับมีแต่ดีมีแต่อะไรเนี่ย ซิงโคตอน นะครับพยานหลักฐานไม่มีอะไรหรอก จะเอาอะไรมาพิสูจน์นะว่าลุงพล ฆ่าคนตายฆ่าน้องชมพู่ตายจะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าลุงพลพรากเด็ก จะเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าลุงพลพาเด็กไปเห็น นะครับสุดท้ายเป็นไง สิ่งที่ทนายความของผู้ต้องหาในคดีลุงพลเนี่ยนะพูดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไงมันไม่เหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ฝากลุงพลนะครับผมเป็นกำลังใจให้ลุงพลเสมอนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงพลเสมอนะครับ เป็นกำลังใจนะครับว่า นะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทนายความที่เราจ้างมา ไม่ว่าจะเป็นคนประเภทที่ว่าให้สัมภาษณ์สื่อว่าทำคดีให้ลุงพลฟรีซึ่ง นะ ผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะทำให้ลุงพลฟรีเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นตามนั้น นะครับมันไม่เป็นตามนั้นนะเขาบอกโอ้ยหลักฐานไม่มีอะไรแล้วครับ แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไม่มีสุดท้ายเป็นไงแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ไอ้ส่วนการที่จะฟ้องทันหรือไม่ทันภายในกำหนดเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อรูปคดีอัยการก็แถลงมาแล้ว นะครับมีคนถามมาผมก็บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากลุงพลนะครับ ทำผิดจริงก็รับสาภาพแต่ถ้าไม่ทำก็สู้แต่อย่าไปเชื่อทนายความอะไรมากนะโอ้โหคดีนี้ไม่มีหลักฐานเลยประจักษ์พยานก็ไม่มีพยานแวดล้อมก็ไม่อะไรต่างๆอย่าไปเชื่อครับ คือบางครั้งเนี่ย นะเราไปเชื่อทนายถึงเวลาติดคุกเราติดเองและข้อหาเราก็หนักขึ้นหนักขึ้น แล้วก็สิ่งที่ลุงพลในอดีตนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนหรือไงที่ไปตบเอามือไปตบที่ นะ ภาพบริเวณหน้าของท่านผบ.ตร.เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง นะมันจะทำให้คนก็ดูว่าลุงเป็นคนก้าวร้าว นะถ้าลุงไม่มีปัญหากับตำรวจทนายลุงไปมีปัญหากับตำรวจนะ ลุงน่าจะเดาได้นะว่าคดีของลุงจะไปทางไหน นะจะขึ้นสวรรค์ นะหรือจะลงนรกอะไรยังไงลุงก็น่าจะเดาได้นะเพราะว่า นะเมื่อเราเป็นคดีความแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะ นะเอาละครับผบ.ตร.จะมาแล้วครับ นะครับเดี๋ยวรอฟังนะครับกำลังมาแล้วครับผบ.ตร.มาแล้วเดี๋ยวแถลงข่าว
มาแล้วนะคะ ผบ.ตร.ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราฟังนะฮะมีเสียงรู้สึกจะเป็นคุณแยมหรือไงนะ ครับเดี๋ยวเราดูนะฮะ จาก The Reporter มั้งใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมไอ้อันไหนนี่ใช่สามมิตินะข่าวสามมิตินะ เราฟังนะฟังพร้อมๆกันเลยผมก็แค่มานะครับรอเป็นเพื่อนเท่านั้นเองอ่ะ เนี่ยเรื่องคดีนี้มันคดีใหญ่อ่ะ นะพี่น้องสื่อมวลชนก็บอกว่าอาจารย์มานั่งฟังเลย นะเดี๋ยวฟังดูนะ ว่าพี่ปั๊ดหรือผบ.ตร.จะว่าอย่างไรลองฟังดู เดี๋ยวฟังท่านแถลงข่าวเนี่ยผมก็ เนี่ยเปิดจากอะไรเนี่ย เพจของอะไรสามมิตินะฟังครับฟัง นะท่านจะว่ายังไงครับ นะคนดูของเราตอนนี้ก็ 8,300 ทาง Facebook YouTube ก็ 2,000 กว่า นะเดี๋ยวดูนะ นะครับบอกแล้ว นะเพจยุคคนก็มีนะครับ หลายเพจก็ถ่ายทอดสดเพราะเป็นเรื่องสำคัญไงมันเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะเดี๋ยวเราฟัง นะครับนะครับ นะครับ นะครับดูนะครับเดี๋ยวดู ท่านผบ.แถลงนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
นะครับไม่รู้เสียงจะชัดไหมนะ
ก็ว่าเป็นที่ทราบกันดีนะครับในเหตุที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม แล้วก็ หลังจากเกิดเหตุที่มี ผู้ที่เสียชีวิต ใน ขณะที่อยู่ใน ความควบคุมของเจ้าพนักงานตำรวจ ต่อมาก็ มีข่าวในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ มีการ อ้างว่าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายแล้วก็เป็นคลิปเป็นอะไรออกมาซึ่งท่านก็ทราบดีนะครับว่าเรื่องมันเป็นยังไง ทาง ฝ่ายสอบสวนนะครับ ซึ่ง นำโดยท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ได้ออก มายจับไป เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ หมายจับข้าราชการทั้งหมด7 คน ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในความควบคุมของ พนักงานสอบสวนที่นครสวรรค์แล้ว5 คน แล้วก็ผู้กำกับโจ้อยู่ที่นี่ คนที่6ส่วนคนที่7กำลังขึ้นเครื่องบินมาจาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ครับพอครบทั้งหมด ก็อยากจะเรียนว่าการจับกุม ก็ดี การรับมอบตัวก็ดี เราก็ พยายาม ทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า เราไม่เคยปกป้องคนกระทำผิด เราเอาทุกคน เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม ครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วย ให้สิ่ง